สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับเรายังทุกคนนะครับต้องช่วยกันป้องกันการระบาดของ COVID-19 ทำได้ไม่ยากครับทำได้ง่ายๆอันดับแรกนะครับคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะช่วยกันป้องกันเป็นอย่างดีนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรเมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งครับฉีดวัคซีนครับฉีดวัคซีนให้ครบถึงสามเข็มนะครับจะช่วยป้องกันการระบาดช่วยป้องกันการเสียชีวิตจากสายพันธุ์โอมิครอนได้นะครับ มาดูต่อครับ ในวันนี้นะครับเราพบว่าเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายด้วยกันนะครับในจำนวนนี้ครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รายจากต่างประเทศ เจ็ดสิบแปด รายจากเรือนจำ ห้าสิบ รายนะครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดเลยนะครับ สามล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบหก ราย วันนี้ครับเรามีผู้เสียชีวิต เก้าสิบแปด คนเป็นยอดสูงที่สุดในระลอกนี้นะครับ แล้วก็เรายังมีอีก ผู้ที่ เข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลครับเรามี สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายโดยเราแบ่งออกเป็นโรงพยาบาลสนาม Hospital Home Isolation Community Isolation นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กว่ารายแล้วอยู่ในโรงพยาบาล หกหมื่นห้าพัน กว่ารายครับ นะครับมาดูกันต่อนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิต เก้าสิบแปด คนในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้ที่เสียชีวิต เก้าสิบแปด คนวันนี้เป็นชาย หกสิบหก หญิง สามสิบสอง รายนะครับ แล้วก็อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง เก้าสิบเจ็ด ปีครับ ผู้สูงอายุครับ หกสิบ ปีขึ้นไปวันนี้เสียชีวิตถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยกว่า หกสิบ ปีและมีโรคเรื้อรังเสียชีวิต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นโรคเรื้อรังมีความสำคัญนะครับโรคเรื้อรังที่สำคัญก็ได้แก่มะเร็งโรคไตโรคอ้วน โรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจแล้วก็ติดเตียงครับ ในจำนวน เก้าสิบแปด คนที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับติดจากที่ไหนครับติดจากคนที่รู้จัก สามสิบสอง คน ติดในครอบครัว ยี่สิบสาม คน ติดในพื้นที่ระบาด สาม คนในเรือนจำ หนึ่ง คนครับเห็นไหมครับการระบาดยังจำเป็นครับการระบาดยังเป็นการติด ง่ายดายระหว่างคนสู่คนนะครับจะเห็นว่าผู้ที่ติดเชื้อจาก คนรู้จัก แล้วในครอบครัวมีเป็นจำนวนมากนะครับแล้วขอเน้นย้ำในครอบครัวครับ จำเป็นครับต้องรู้จักป้องกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในครอบครัวที่มีผู้ที่สูงอายุ แล้วก็ในครอบครัวนั้นอยู่รวมกันโดยมีเด็กหรือมีคนหนุ่มสาวอยู่ด้วยนะครับจำเป็นครับต้องระวังให้ดีเพราะว่าบางครั้งคนหนุ่มสาวไม่มีอาการแพร่แพร่เชื้อได้บ้างนะครับ แล้วก็เด็กๆก็เช่นเดียวกันครับนำเชื้อไปติดผู้ใหญ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับจำเป็นครับที่ต้องช่วยกันฉีดวัคซีนสำคัญที่สุดครับนะครับมาดูต่อนะครับ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครมีสิบราย ปริมณฑลมีเจ็ดราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสิบแปดรายภาคเหนือมีสิบเก้ารายภาคใต้มีหกรายภาคกลางร่วมกับภาคตะวันออกมีสามสิบแปดรายครับวันนี้มีทั้งหมดเสียชีวิตเก้าสิบแปดรายนะครับเป็นนิวไฮครับนะครับ มาดูต่อครับ การติดเชื้อใหม่รายวันในวันนี้นะครับ ลักษณะของการติดเชื้อใหม่รายวันในขณะนี้จะเป็นการแกว่งตัวอยู่ในระดับต่ำๆไม่สูงนักนะครับโดยมาดูในในในวันนี้ก็จะเห็นชัดครับ คือในวันนี้นะครับจะมีผู้ที่ติดเชื้อยืนยัน ก็หมายความว่าตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับจาก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รายเป็น สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับ และยังมีอีกพวกหนึ่งครับที่ ตรวจด้วย เอ ที เค เป็นผลบวก แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลโดยที่ไม่ต้องยืนยันโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยนะครับกลุ่มนี้ ได้เพิ่มขึ้นก่อนนี้ครับได้ลดลงครับจาก สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายเหลือเพียง สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ ถ้าเอาตัวเลขทั้งสองตัวเลขนี้มารวมกันก็จะเป็นประมาณการการระบาดในประเทศนะครับโดยเราจะพบว่าการระบาดเนี่ย ในประเทศคือค่าสองค่านี้รวมกันเมื่อวานนี้มี สี่หมื่นแปดพัน กว่ารายในวันนี้มี สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ารายเห็นไหมครับตัวเลขจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นการระบาดในวันนี้ยังคงมีการระบาดแกว่งตัวอยู่ในระดับต่ำโดยที่ ผู้ที่ติดเชื้อยืนยันจะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับแล้วก็ ภาพรวมของการระบาดในประเทศคร่าวๆจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ครับนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเอาค่าของ ผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับปกติแล้วการรายงาน ตัวเลขของการเป็นโควิดนี่เนี่ยเขาจะรายงานโดยการติดเชื้อยืนยันนะครับคือจาก อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานระดับโลกหรือระดับประเทศนะครับ วันนี้ครับถ้าเราเอาค่าการติดเชื้อยืนยันมาทำเป็นกราฟโดยคิดค่าเฉลี่ยสิบสี่วันซึ่งกรมควบคุมโรคก็ได้ใช้ค่าตัวนี้มาเฉลี่ยแล้วก็ทำเป็นกราฟนะครับเราจะเห็นว่าการระบาดของประเทศไทยในขณะนี้สิบสี่วันนี้นะครับอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะคงที่นะครับแล้วก็จะลดลงเล็กน้อยในช่วงปลายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเอาค่าเฉลี่ยเจ็ดวันนะครับมาทำเป็นกราฟ คือตัวเลขเดียวกันนี่แหละครับ โดย Worldometer ได้ทำเช่นนี้นะครับ เราจะพบว่า ลักษณะ การระบาดของประเทศไทย ยังคงเป็นอยู่ในขาขาขึ้นครับ จะเห็นว่ากราฟสูงขึ้น แต่ว่าสูงขึ้นในช่วงหลังจะมีการลาดตัวลงเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเราอยู่ในขาขึ้นที่กำลังมีการชะลอตัวลงอยู่ในระยะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามมันต่อไปครับ ดูเหมือนว่าการระบาดกำลังจะ ลดลงอยู่ในขาลงนะครับ อันนี้ยังตอบไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าลักษณะกราฟบ่งบอกมาเช่นนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งครับ ถ้าเราเอาตัวเลข การติดเชื้อใน เจ็ด วันมาดูกันนะครับ มารวมกัน เจ็ด วันเนี่ยนะครับ มาดูกันและจัดอันดับ ต่างๆของประเทศในโลกครับ เราจะพบว่าประเทศไทยครับ อยู่อันดับที่ สิบ นะครับ ซึ่ง ในจำนวน สิบ อันดับแรกของโลกนี้นะครับ ก็จะมีประเทศในกลุ่มเอเชีย ยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกา แล้วออสเตรเลียนะครับ โดยประเทศในเอเชียครับ เป็นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งคือเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็ยังมีประเทศในเอเชียก็คือเวียดนาม ญี่ปุ่น ไทยนะครับ ไทยอยู่อันดับที่สิบครับนะครับ เวียดนามและญี่ปุ่นอยู่ในอันดับที่หกและเจ็ดครับนะครับ ตรงนี้ก็แทรกด้วยทวีปใน ยุโรปครับ ก็มีเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีนะครับ แล้วก็มีสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีประเทศสหราชอาณาจักรอาณาจักรอังอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ การระบาดของประเทศไทยเรา ตัวเลขที่เรารายงานก็คือตัวเลขการติดเชื้อยืนยันคือ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าการระบาดจริงของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจริงๆแล้วการระบาดต้องอยู่เหนือกว่าอันดับที่สิบครับนะครับ มาดูกันต่อครับ เพราะฉะนั้นนี่เนี่ยขณะนี้นะครับการระบาดก็ยังคงเป็นระบาดที่ค่อนข้างจะแกว่งตัวในช่วงแคบๆนะครับ แต่ถ้ามาดูผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตเป็นตัวเลขที่แท้จริง รายงานที่ไหนก็เป็นตัวเลขนี้นะครับ วันในวันนี้ครับเราเป็น New High คือมีการเสียชีวิตถึง เก้าสิบแปด รายนะครับ ก็จะเห็นว่าในระยะนี้ครับ การเสียชีวิตเราอยู่ในระดับ เก้าสิบ กว่าๆนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง วันนี้ก็ขึ้นมาสุดเป็น เก้าสิบแปด นะครับ ถ้าเราเอาตัวเลขนี้มาดู เราก็จะเห็นว่าการเสียชีวิตของเรานี้ได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาถึงเดือนเมษายนขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับนะครับ ตอนในในเดือนนี้เป็นระดับ เก้าสิบ กว่าเกือบร้อยรายแล้วในวันนี้ครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้การระบาดโดยที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ผู้เสียชีวิตได้เพิ่มขึ้น และในระยะนี้ได้มีการสูงอย่างชนิดที่อยู่ในค่าที่ค่อนข้างจะคงที่คือประมาณ เก้าสิบ รายนะครับ ถามว่าทำไมเป็นเช่นนี้นะครับ มาดูครับ ในวันนี้ครับ เราพบว่าผู้ที่เสียชีวิตทั้ง เก้าสิบเอ็ด รายในวันนี้นะครับ เรามี ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางถึง เก้าสิบสี่ ราย แล้วก็ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไม่ครบ สาม เข็ม เก้าสิบสอง ราย เห็นไหมครับ จำนวน เก้าสิบ กว่าราย ก็แสดงว่า ในปัจจัย สอง อันนี้ครับ คือผู้เปราะบางและฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับ จะเป็นผู้ที่เสียชีวิต ได้มาก เพราะฉะนั้นแก้ได้ครับ โดยการฉีดวัคซีนให้เต็มที่ในกลุ่มที่เปราะบาง ให้ครบถึง สาม เข็ม เราก็จะลดการเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นวัคซีนครับเป็นตัวสำคัญมากนะครับ ตัวสำคัญสำหรับมาตรการวูค่านะครับ วูค่าเป็นมาตรการที่ ช่วยระงับช่วยทำให้การแพร่เชื้อได้ลดลงเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งประกอบด้วยฉีดวัคซีน COVID Free Setting นะครับ การป้องกันตน ใน ขั้นสูงสุดนะครับ แล้วการตรวจ เอ ที เค นะครับ ทั้งหมดนี้จะช่วยเป็นอย่างดีครับ การฉีดวัคซีนครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในมาตรการวูค่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพี่น้องครับ ถ้าฉีดวัคซีนเราทุกคนช่วยฉีดวัคซีนรวมทั้งผู้ที่มีความเปราะบางนะครับ เราจะลดการเสียชีวิตลงได้แน่นอน และลดการระบาดลงได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราฉีดได้ถึงสามเข็ม แล้วเมื่อครบสามเข็มแล้วก็ฉีดเข็มที่สี่นะครับ ซึ่งขณะนี้มีความปลอดภัยครับนะครับ อาจจะมีอาการแทรกซ้อนบ้าง เพราะฉีดในคนเป็นจำนวนมากมีตัวเลขที่มีอาการแทรกซ้อนได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แทบทั้งหมดจะปลอดภัยครับนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่ต้องระดมการฉีดวัคซีนให้ได้เต็มที่ถึงเข็มที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูกันต่อครับ เอ่อ เราก็จะเห็นว่าการระบาดในประเทศวันนี้นะครับ สูงขึ้นจากเดิม เล็กน้อยนะครับ ผมขอเรียนว่า ตัวเลขใกล้เคียงกับวันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นระดับจังหวัดก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ โดยจังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อเกิน หนึ่งพัน คนเหลือเพียง สอง จังหวัดครับ คือกรุงเทพมหานครและชลบุรีเท่านั้นนะครับ กรุงเทพมหานครก็ยังเป็นแชมป์อยู่ครับ สามพัน คนในหนึ่งวันนะครับ ชลบุรีก็พันกว่าคนในหนึ่งวันนะครับ ทีนี้มาดูครับอีกนิดหนึ่งนะครับ ขณะนี้ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศมีการติดเชื้อลดลง แต่ระยะหลังนี้กลับเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ ระยะ สองสาม วันนี้จะเห็นว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นเกือบร้อยราย วันนี้ก็ เจ็ดสิบแปด ราย เมื่อวานนี้ก็ หนึ่งร้อย รายนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ พี่น้องก็ต้องป้องกันตัวเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ การระบาดในกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วว่ากรุงเทพมหานครมีการติดเชื้อ สามพัน กว่าคนในหนึ่งวัน ซึ่งมากกว่าจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยหลายเท่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วจังหวัดในประเทศไทยมีการติดเชื้อประมาณหนึ่งร้อยรายนะครับ ทีนี้กรุงเทพมหานครเป็น สามพัน กว่ารายนี้เนี่ยนะครับเราพบว่า สามพัน กว่ารายนี้เป็นการติดเชื้อยืนยันคือตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่มีอันอันหนึ่งครับคือการเข้าสู่ Home Isolation ในวันนี้มี สี่พันสามร้อย กว่ารายนะครับซึ่งเพิ่มจากวันก่อนวันก่อนมี สามพันห้าร้อย กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การระบาดในกรุงเทพที่แท้จริงก็ตัวเลขอยู่ในระดับประมาณ สี่พัน รายนะครับเพราะว่าการเข้าสู่ Home Isolation นั้นอาศัยเพียงการตรวจ เอ ที เค เป็นผลบวกก็เข้าสู่ Home Isolation โดยไม่ต้องยืนยันโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นการระบาดของกรุงเทพวันนี้ก็คงเป็นระดับ ประมาณ สี่พัน กว่ารายซึ่ง สูงกว่าวันก่อนนะครับแต่ว่า สี่พัน กว่ารายนี้ก็เป็นระดับที่คงที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งจะแกว่งตัวประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ถึง สามพัน ลงมาถึง สามพัน นะครับเพราะฉะนั้นการระบาดในกรุงเทพขณะนี้ก็จึงเป็นระดับที่ค่อนข้างจะคงที่เช่นเดียวกับระดับประเทศนะครับซึ่งระดับประเทศนั้นได้เพิ่มสูงขึ้น และก็กำลังจะชะลอตัวลงนะครับ มาดูกันต่อครับ ทีนี้กรุงเทพมหานครซึ่งมีการติดเชื้อมากที่สุดนะครับแต่ว่าก็ฉีดวัคซีนไปได้เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับเข็มสามได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่พ้นที่จะมีการระบาดมากแต่ว่าด้วยการฉีดวัคซีนที่สูงขนาดนี้นะครับทำให้การระบาดในกรุงเทพมหานครไม่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็นการ ลักษณะที่ค่อนข้างจะสูงขึ้นแล้วก็คงคงที่ครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับเรากำลังจะสู่ กำลังก้าวเข้าสู่ การปรับเปลี่ยนนะครับจากการระบาดไปเป็น โรคประจำถิ่นนะครับซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยังมีการระบาดสูงขึ้นได้และต่อมาอีกไม่นานครับก็จะคงที่แล้วก็จะลดตัวลงชะลอตัวลงนะครับมาดูต่อครับ อีกไม่กี่วันนะครับจะถึงเทศกาลสงกรานต์เพราะฉะนั้นจะมีผู้คนเดินทาง ข้ามจังหวัด อีกจำนวนมากและขณะนี้อย่าลืมครับมีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนโดยเฉพาะยิ่ง บี เอ สอง ที่มีการระบาดได้อย่างรวดเร็วนะครับจำเป็นครับที่พี่น้องต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นสงกรานต์ปีนี้ครับท่านต้องป้องกันตัวเองโดยมาตรการง่ายๆครับวูค่า นะครับเริ่มแต่ฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุให้ได้มากที่สุดถึงสามเข็มนะครับแล้วก็ท่านต้องป้องกันโดยมาตรการบุคคลขั้นสูงสุดท่านต้องถือว่ามีการแพร่ระบาดในทุกที่ หน้ากากห้ามหลุดในทุกที่นะครับแล้วก็ต้องใช้มาตรการ COVID Free Setting ในพิธีกรรมต่างๆนะครับรวมทั้งถ้าท่านสงสัยท่านก็ใช้ เอ ที เค ในการตรวจ นะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับทางภาครัฐก็พยายามที่จะให้มีการ เทศกาลสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยนะครับได้ส่งเสริมการรินรดพรมนะครับ ขณะนี้เราไม่อนุญาตให้มีการสาดน้ำในที่สาธารณะท่านสามารถจะฉลองสงกรานต์ได้ในครอบครัวได้นะครับโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับแล้วขออนุญาตว่าท่านต้อง ต้องมีมาตรการความปลอดภัยด้วยนะครับรัฐบาลก็ส่งเสริมการรินรนพรบรินรดพรมมากกว่าการสาดน้ำนะครับแล้วก็มีอันหนึ่งครับพี่น้องครับถ้าท่านมีอาการ ไข้ไอเจ็บคอปวดเมื่อยตามตัวจามน้ำมูกไหลจมูกไม่ได้กลิ่นปวดศีรษะตาแดงมีผื่นนะครับ ท่านควรตรวจ เอ ที เค นะครับถ้าเจอผลบวกท่านก็ขอให้เลื่อนการเดินทางนะครับแล้วก็กักตัวซะท่านจะได้ป้องกันการแพร่ระบาดสู่คนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับช่วยกันครับในระยะเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์ที่เราได้กลับไปเยี่ยมบ้านเราได้แต่ต้องระวังให้มีความปลอดภัยด้วยครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะสรุปสรุปสถานการณ์ในประเทศได้ว่าการระบาดในประเทศวันนี้ยังคงแกว่งตัวอยู่ในระดับต่ำนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อใหม่รายวันวันนี้ใกล้เคียงกับวันก่อนนะครับโดยเพิ่มขึ้นจากวันก่อนนะครับคือมีผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับคือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ได้เพิ่มขึ้นครับจาก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รายเป็น สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับส่วนยังมีการตรวจอีกชนิดหนึ่งคือ เอ ที เค นะครับ ซึ่งเรียกว่าการผู้ติดเชื้อเข้าข่ายอันนี้ลดลงครับลดลงจาก สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายเป็น สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายครับแต่ถ้าเอายอดทั้งสองตัวนี้มารวมกันก็จะเป็นประมาณการการติดเชื้อรายใหม่ของประเทศนะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับวันก่อนครับซึ่งวันก่อนมียอด สี่หมื่นแปดพัน กว่ารายวันนี้ก็มี สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ารายครับใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าดูกราฟนะครับโดยทำจากค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันของการติดเชื้อยืนยืนยันนะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เราจะเห็นว่าภาพกราฟนั้นมีลักษณะระดับที่คงที่นะครับ แล้วก็ตอนช่วงปลายๆครับเริ่มมีการลดลงในระยะปลายๆนะครับ แต่เพื่อถ้าเผื่อว่าเราเอาค่าเฉลี่ย เจ็ด วันมาทำเป็นกราฟ เหมือนกับที่ปรากฏใน Worldometer นะครับเราจะพบว่าการระบาดของประเทศไทยนะครับโดยการติดการติดเชื้อยืนยันนะครับ ยังคงเป็นขาขึ้น แต่ว่ามีการชะลอตัวในในตอนท้ายครับต้องการติดต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าชะลอตัวลงมาไหมนะครับ แล้วก็ ถ้านำตัวเลขการติดเชื้อยืนยันนะครับคือ อาร์ ที พี ซี อาร์ มารวม เจ็ด วันนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับพบว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สิบ ของโลกนะครับซึ่ง ตัวเลขอันนี้ยังเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าการระบาดจริงนะครับ ซึ่งในสิบอันดับแรกของโลกนี้เนี่ยนะครับมีประเทศในเอเชียอยู่สี่ประเทศ คือเกาหลีใต้เวียดนามญี่ปุ่นและไทยโดยมีเกาหลีใต้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ทุกประเทศในกลุ่มนี้ในสิบประเทศนี้ อยู่ในขาลงทั้งหมดยกเว้นประเทศไทยครับ ซึ่งยังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับ ก็คาดว่าอีกไม่นานก็จะขาลงนะครับ การเสียชีวิตของประเทศในวันนี้ครับ เป็นระดับ New High ซึ่งเป็นยอดสูงสุดในระลอกนี้นะครับ โดยมีผู้ที่เสียชีวิต เก้าสิบแปด คนนะครับ ทำให้การเสียชีวิตมีลักษณะที่วันนี้ยังคงที่อยู่ในระดับ เก้าสิบ รายนะครับ และในจำนวน เก้าสิบแปด รายวันนี้ครับ พบว่าเป็นผู้เปราะบางถึง เก้าสิบสี่ ราย แล้วก็ฉีดวัคซีนไม่ครบ สาม เข็มถึง เก้าสิบสอง รายนะครับ การเสียชีวิตที่มากขึ้นนะครับ ได้บอกว่าอะไรครับ บอกว่าการติดเชื้อเป็นการติดเชื้อของสายพันธุ์ บี เอ สอง ซึ่งแพร่ระบาดเร็วกว่า บี เอ หนึ่ง แล้วก็ปัจจัยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่มีผู้กลุ่มผู้เปราะบางมีการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนจำนวนน้อย ก็จึงเห็นภาพที่มีการเสียชีวิตมากในวันนี้นะครับ ซึ่งสามารถจะแก้ไขได้ครับ โดยการฉีดวัคซีนให้ครบ สาม เข็ม ในกลุ่มเปราะบางนะครับ การติดเชื้อใหม่ในกรุงเทพมหานครครับ มีการติดเชื้อยืนยันนะครับ คือ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ สามพันสองร้อยยี่สิบ ราย ซึ่งมากกว่าวันก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันครับ ในวันเดียวกันครับ มีผู้รับใหม่เข้าสู่ Home Isolation ถึง สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย แสดงว่าการระบาดในกรุงเทพมหานครยังคงอยู่ในระดับประมาณ สี่พัน รายนะครับ ซึ่ง ยังคงมีแนวโน้มที่ลดลงมาได้อีกครับ โดยกรุงเทพมหานครมีการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม มากกว่าระดับประเทศเกือบสองเท่านะครับ แล้วก็การลดการระบาดและการลดการเสียชีวิตจึงมีความจำเป็นครับ ที่ต้องฉีดวัคซีนให้ได้สามเข็มให้ได้มากที่สุดครับ ในสงกรานต์ปีนี้นะครับ ทางรัฐได้แนะนำให้ประชาชนฉลองสงกรานต์อย่างปลอดภัย โดยห้ามสาดน้ำในที่สาธารณะ แล้วก็ส่งเสริมให้ใช้วิธีการรินรดพรมเพื่อความปลอดภัยนะครับ รวมทั้งให้ประชาชนร่วมกันเคร่งครัดในมาตรการบูค่า ทั้งก่อนหลังและขณะสงกรานต์ครับ ส่วนท่านที่มีอาการเจ็บคอไอปวดศีรษะจามมีน้ำมูกไหล ไม่ได้กลิ่น ตาแดงมีผื่นนะครับ ควรตรวจ เอ ที เค ซึ่งถ้ามีผลเป็นบวกก็ควรจะเลื่อนการเดินทางและกักตัวซะ นะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อสู่คนอื่น และท่านที่ไม่มีอาการนะครับ ท่านต้องป้องกันตัวท่านเองในทุกๆพื้นที่ครับ ด้วยการสวมหน้ากากเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ สอง นะครับ มีการระบาดอย่างรวดเร็วนะครับ ขอให้ท่านฉลองสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยครับนะครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ